เคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าให้เลือกนิสัยทางการเงินได้แค่อย่างเดียวเลยนะ ที่จะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลได้ นิสัยนั้นมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบจากบทวิเคราะห์ของ The Money Coach กันครับ เพื่อจะได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของการสร้างความมั่นคงทางการเงิน มันคืออะไร ก่อนอื่นเลยเรามาลองตั้งคำถามกันก่อนดีกว่า ว่าไอ้คำว่านิสัยทางการเงินที่ดีเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ หลายคนอาจจะนึกภาพไปที่การออมเก่งๆ หรือว่าการลงทุนที่ได้กำไรเยอะๆ ใช่ไหมครับ แต่ว่าแก่นแท้ของมันจริง ๆ แล้วเนี่ยอาจจะเรียบง่ายแล้วก็ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย มีแต่คนที่คิดถึงอนาคตเท่านั้นที่จะมีอนาคต โอ้โห นี่คือคำพูดที่ทรงพลังมากๆ จากโค้ชหนุ่ม ซึ่งเป็นเหมือนรากฐานของทุกอย่างเลยครับ เพราะมันก็จริงนะ ถ้าเราใช้ชีวิตกันไปวันๆ โดยที่ไม่เคยวางแผนอะไรเพื่อวันข้างหน้าเลยเนี่ย อนาคตที่ดีๆ มันก็คงเกิดขึ้นมาเองได้ยากมากๆ และนี่แหละครับคือคำตอบนิสัยทางการเงินที่สำคัญที่สุดเพียงหนึ่งเดียวก็คือ การวางแผนการเงินอย่างต่อเนื่องนั่นเอง เพราะชีวิตเรามันไม่มีอะไรแน่นอนเลยใช่ไหมครับ การวางแผนเนี่ยมันเลยไม่ใช่การทำแค่ครั้งเดียวแล้วก็จบไป แต่มันคือการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้พร้อมรับมือกับทุกความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเข้ามา ลองนึกภาพตามนะครับว่าชีวิตคนเรามันเปลี่ยนเร็วแค่ไหน วันนี้เราอาจจะยังแข็งแรงดี มีงานทำที่มั่นคง แต่อีกแค่ 2 เดือนข้างหน้า ใครจะไปรู้เราอาจจะตกงาน หรืออาจจะเจ็บป่วยกระทันหันก็ได้ ปีหน้าอาจจะแต่งงานหรือมีลูก ความรับผิดชอบทางการเงินทั้งหมดก็จะเปลี่ยนไปทันทีเลย อย่างวิกฤตโควิดที่ผ่านมานี่เห็นภาพชัดเจนที่สุดแล้วครับว่า คนที่เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตเท่านั้นแหละ ที่จะผ่านมันไปได้ การวางแผนมันเลยไม่ใช่แค่เพื่อวันนี้ แต่เพื่อวันข้างหน้าที่เราอาจจะคาดไม่ถึงด้วย มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ คือคนส่วนใหญ่มักจะตั้งเป้าหมายทางการเงินไปที่ความร่ำรวย คือต้องรวยให้ได้ แต่โค้ชหนุ่มย้ำเลยนะครับว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่สำคัญกว่าความรวยก็คือความมั่นคงครับ เพราะความรวยมันไม่จีรังยั่งยืนนะ เราเห็นเศรษฐีล้มละลายจากวิกฤตกันมาเยอะแล้ว แต่ความมั่นคงเนี่ยมันคือรากฐานที่แข็งแกร่งที่จะช่วยให้เรายืนหยัดอยู่ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม เอาละครับ เพื่อให้เราเข้าใจภาพรวมของการเงินอย่างเป็นระบบมากขึ้นเนี่ย โค้ชหนุ่มก็ได้สรุปความรู้ที่จำเป็นทั้งหมดออกมาเป็น 4 เสาหลักสำคัญ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง นี่คือ 4 เรื่องพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้ครับ ไล่ตั้งแต่การหารายได้ การบริหารค่าใช้จ่าย การจัดการเงินออม แล้วก็ไปจนถึงความเข้าใจเรื่องการลงทุน ซึ่งทั้ง 4 อย่างนี้ต้องทำงานสอดประสานกันไปเป็นระบบนะครับ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลย เราจะมาเจาะลึกกันทีละข้อเลย เสาหลัก 2 ต้นแรกก็คือเรื่องของการหาและการใช้ครับ เริ่มที่การหารายได้ก่อนเลย ซึ่งไม่ใช่แค่หามาได้นะ แต่ต้องเพียงพอด้วย ทั้งจาก ActiveIncome คือการใช้แรงทำงานของเรา และ PassiveIncome คือการให้ทรัพย์สินทำงานแทน